ช่วงนี้ก็ขึ้นมาบาง ไปอาจจะมาคนละทิศละทางนี่ มาคนละทิศละทาง พอมาเจอกันก็รักกันกลมเกลียวกัน แล้วก็ไปด้วยกันครับทุกคนครับ มุ่งขึ้นสู่นี่ นู่นครับโอ้ ถึงยอดเลยครับทุกคนครับ ไปทุกคนครับ ออกไปเบิ้งโคกป่าหลังบ้านเพื่อมีเห็ด ว่าสิมีบ่มี ไปชมบรรยากาศ เพราะว่าคนเจ็บหลายเหลือเกินช่วงนี้ครับ ผมไปเบิ่งก่อนว่าเฮาสิดวงดีบ่หรือสิ จังได ไปเบิ่งกันเลยครับทุกคนครับ ปั่นจักรยานไปแล้วค่อยย่าง นี่ โอ้ ปึ๊บ อ้าว โคกป่าย่างหลังบ้านเลยครับนี่ โคกป่าบ้านหัวช้างครับทุกคนครับ นี่ปึ๊บ บ้านก็อยู่ข้างหลังนี้ ป่าก็อยู่ตรงนี้ นี่ต้นไม้ครับ ต้นยางนา คือต้นภาษาอีสานคือต้นยางธรรมดาครับ ขออภัย หน่อไม้หลายครับช่วงนี้หูเกิดเต็ม จะไปทางไหนดี ทางไปเก็บเห็ดครับ นี่ปูคอนกรีตแต่ทางนี้อาจจะ เทหินธรรมดาหินคุก ไปทางธรรมชาติ กอไผ่ก็มี อืมโอ้ นี่เขาทางนี้บน ต้นยาง ไปทุกคนครับ ขับรถหาทางเขา นี่ต้นยางนาสูงๆนี่ โอ้ ไปครับ นี่ต้นเตะ เตะใหญ่ ไป เอาเอาทางนี้ละ ทางน้ำครับ ผลมาก็จะน้ำก็จะไหล ไปที่นี่ เข้าป่าหาเห็ด เป็นยังไงเห็ดนี่จะได้น้ำเขาบ่ หรือไก่บ้านหลังบ้านอาจจะบ่เหลือ เราจะมาหาแบบ ซึมซับบรรยากาศ ในโคกในป่าครับทุกคนครับ โอ้ยุง ยุงหลายพอสมควร เข้าป่าต้องเจอยุง เนี่ยทุกคนครับ นี่ โอ้ย ใส่ละ แต่ปลาคอย นี่ต้นนี้ลมครับนี่ ไม่ ลม ลมทับหัวนี่ ไป อุ้ย ใส่น้อเห็ดเอ้ย โอ้ยมีเขาหากันหมดละมั้ง ใกล้บ้านเกินไม่เห็ด แต่ว่าเห็ดนะบ่น่ากินไหนทุกคนครับ เปลี่ยนเป่าโอ้ต้นยางนี่ไม่ใหญ่เลยนี่ แม่ม นี่ครับต้น ยืนต้นตาย ต้นเบลอเลยครับนี่ ต้นนี้ต้นคอยครับนี่ ต้นคอย แต่ว่าต้นที่ยืนตายนี่ต้น โอ้ น่าสียางหน้าครับทุกคนครับ พอเป็นป่าชุมชน ห้ามตัดครับ ห้ามทุกอย่าง หาเห็ดได้ โอ้ไปทางไหน หาเห็ดได้ หรือได้หาเฉยๆ พอได้หาบ่ครับพี่น้อง อืม พอได้หาแต่ว่ารู้สิได้เห็ดบ่ อืมทางไหนล่ะหกแตะ อืม โอ้ย ใส่นอเห็ดเอ้ย อืม ใหญ่บ้าใหญ่มากๆโอ้ มาทุกคนครับ ไป ไปกันต่อ บ่ได้มาหาเห็ดมาเบิ่งต้นไม้ใหญ่ธรรมชาตินี่ อู้ ไปต่อครับแม่ต้นหยางลม นี่ลมครับเลย ลมก็ต้องปล่อยลมแบบอู้นกนกกดนกกด ลมเดี๋ยวก็ปล่อยลมแบบนี้ครับนี่ ใครก็ไม่สามารถจะมาตัดไปได้ ต้องปล่อยให้อยู่ธรรมชาติไปนะครับนี่ ไป เป็นปุ๋ยเป็น ตามธรรมชาติไป เราจะตัดไปใช้ประโยชน์ไม่ได้เพราะมันป่าชุมชนนี่ นี่ครับทุกคนครับ กระรอกกระแตก็มีพ่อให้เห็นครับ จริงๆเขาก็หามแต่ก็มีคนดักไปขายกันครับทุกคนครับ โอ้เปลี่ยนเป่าค้นหาเบิดแล้วนี่เห็น เพราะเขาบอกว่าเขาหากันทั้งคืนครับทุกคนครับ ไฟมาส่องหาทั้งคืน โอ้เปลี่ยนขนาดนี้ มันจะมีเห็ดอยู่สายพี่น้อง นี่ โคกป่า โคกป่า โอ้เปลี่ยนค่ะเขตมองนี่ ฟังโน่นอาจจะใกล้ถนนครับได้ยินเสียงรถ นี่โคกป่าย่างครับ ทะลุไปอีกฝั่งนึงก็จะเป็นอีกโคกหนึ่งครับทุกคนครับ อืมไปทางนี้ด้วย ไป เดินทางหาเห็ดต่อครับทุกคนครับไม่ต้นอย่างนั้นบ่เนี่ย ต้นยางใหญ่ครับทุกคนครับ นี่ โอ้ คักแท้ นี่ คุณอ่ะ โอ้ ต้นยางใหญ่ โอ้ นี่ คุณอ่ะ อู้ ใหญ่ครับคนครับ ไปต่อเฮา โอ้ย อยู่สาเหตุ <laughs> บ่ได้ก็คือ บรรยากาศครับทุกคนครับ เดินเที่ยวป่าหาบรรยากาศ เฮ็ดกะ ไปสั่งซื้อกับมืออาชีพเขาเอาครับทุกคนครับ ปัญหาให้เขากะ อืม มันเป็นค่อยคนขุดหาอย่างนี้ ห้อยคนขุดหรือห้อย ขุดหาจิโปมหาแมงเงาบ่น่าสิแมงเงาครับ จิโปมแมงเงาขุดพุ่นไปเบิดเลยนี่ นู่นน่ะ ห้อยขุดครับน่าจะเป็นแมงเงาครับ แมงเงาก็คือสกอร์เปียน แม่นบ่ตัวดำๆตัวดำๆคือแมงงอดใหญ่นี่เราโอ้ โอ้หักแขะเออนี่ มัน ใหญ่หักแขะพี่น้องเอ้ย อืมไม่ขุดจน พุ่นหมดเลย เดี๋ยวจะเดินมาทะลุฝั่งนี้แล้วที่หนึ่ง มาจอดรถอีกฝั่งหนึ่ง อือหือนี่อะไรนี่ โอ้โหซุ้มประตู นี่ นี่คือธรรมชาติมันจะเป็น ที่สวยงามนะครับนี่ นี่ปั๊บนี่ โอ้ บุรุษตรงไหนต้นตรงไหน ตรงไหนต้นตรงไหนโคนหัวปลายอ๋อโผล่มานี่มานี่ มานี่แล้วก็ไปนู่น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 แล้วไปนู่น เอ๊ะต้นนี้อย่างวะนี่ อืมนี่คือธรรมชาติรังสรรค์ครับทุกคนครับ จนเท่ากับ เดินทะลุมาอีก ถนนอีกฝั่งหนึ่ง มีรถผ่านแล้วครับทุกคนครับนี่ แม่น ใส่ระบาด ใส่ละทางออก ใส่ทางเข้าไม่มีทางออก อ้าวโผล่มาอีกทางนึงปุ๊บปุ๊บโอ้ย โอ้ย ปัน จอนฟ้อนบุญหมอก นี่ถนนคอนกรีต เส้นหนึ่ง นี่ไป ต่อเขาป่านี่ต่อต้นครับนี่ นี่ นี่อีกโคกหนึ่ง เสียงหยังหัวหน้า เสียงแม่งอีหยังล่ะ โอ้ เพิ่งเห็นแสงพระอาทิตย์ ส่องสว่าง โอ้นี่ผลไม้ป่าครับนี่ หมาก หมาก หมากขั้นจ้องนี่ นี่ นี่ นี่โอ้พี่พี่ พี่ พี่ โอ้ย กินได้นะครับทุกคนครับนี่ก็กินได้ตอนเป็นเด็กหน่อยแล้ว ผลไม้ป่า ไปกินเบิ่งเป็นได อุ้ย อืม มันแก่แล้วครับเนี่ย แข็งแล้วแก่แล้ว เก็บ อืม แข็งแข็งฝาดฝาด จะกินได้แต่อ่อนกว่านี้จะพอดี อืม ดูนี่ก็แก่ อืม มะเขือมันแก่แล้วครับ ถ้าควันกว่านี้ก็จะลูกก็จะ นิ่ม ลูกแก่ก็กินได้ เวลากระหายน้ำ เหี่ยวเข่าไปเขาปลา พอไม่ยังเคี่ยวกินได้ กินแล้วก็ไปกินน้ำเลยครับ อืม อืม ทางไหนแล้วเนาะนี่ ไปครับ ไปครับนี่เอาถึงมาต้น ยางใหญ่นี่ครับต้นกระบาลใหญ่แล้ว เจอต้นนุ่นโอ้ ไปครับไปเบิ่งไกลทุกคนครับ สรุปมาหาเบิ่งต้นไม้หรือมาหาเห็ดนี่ เห็ดบ่คือเขากลับมา เบิ่งต้นไม้ครับทุกคนครับ ต้นไม้ใหญ่ เรามาเที่ยวชม แบบธรรมชาติธรรมชาติ นี่จะเป็นอีกป่าป่าหนึ่งครับเนี่ย นี่อาจจะชาวบ้านอาจจะ ดอนพุตาดงพุตา มีชาวบ้านมาไหว้ ฝั่งไปกันนู่นนะครับมันจะมี ปูตาของชุมชนอยู่คือมาไหว้ประจำปี ดูแลชุมชนหาอยู่หากิน หาเห็ดหา แมงเงา หาจิโปม เห็ดนี่คือสิ บ่คือพี่น้องเอ้ย บ่แม่นมืออาชีพคือเขา ถือโอกาสจังหวะกลับมาบ้าน นี่นะมาสิ เป็นขวยจิโปมถ้าคนลาวเขาเอิ้นว่ากิโลครับ จิโปมหรือกิ้งโก่งภาคเหนือ ตัวละบาทสองบาทนะครับผม ต้นอย่างนี้นี่ ต้นข่อย โมแมนต้นอย่างอ่ะ ต้นเข่งบ่ อืมข่อยยัง ธรรมชาติรังสรรค์ นี่ ขุดดินขึ้นมาวาง ทำรังที่อยู่อาศัย เจอฝนตกก็จะปิดรู ดูแลครอบครัวเลยลูก ช่วงนี้ก็ขึ้นมาวาง ไป ทุกชีวิต ต้องสร้างที่อยู่อาศัย สร้างอาหาร ดูแลเผ่าพันธุ์ของตัวเองเพื่อจะอยู่ต่อไป นะครับ สัตว์มนุษย์ มนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐ นี่นะครับมันธรรมชาติรังสรรค์ที่สวยงามมากเลย โอ้นี่ มานี่ปึ๊บนี่พัน พัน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 เลี้ยวปึ๊บ ลงไปนี่ไปนู่นไปนู่น ไปนู่น ไปนู่นเราขึ้นไปนู่นไปนู่น โอ้ย มันเที่ยอย่างเนาะพี่น้องเฮ้ยเนี่ย สวยงาม กับต้นไม้ไง มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐด้วยการฝึกนะครับพี่น้องครับ ถ้าบ่ฝึกบ่พัฒนา บ่ใส่ความคิดก็บ่แตกต่างจาก สัตว์ทั่วๆไปสัตว์เดรัจฉานทั่วๆไปบางที่ โหดร้ายก็สัตว์ทั่วไปครับคนมนุษย์เนี่ย แต่ต้องฝึก ไม่ฝึกหาประเสริฐไม่ คือพระท่านบอกครับทุกคนครับนี่ นี่ครับอีก ตัวหนึ่งนี่ครับนี่โอ้ยนี่ รถเลี้ยวเกี่ยวพันนี่ปึ๊บ อาจจะมาคนละทิศละทางนี่ มาคนละทิศละทาง พอมาเจอกันก็รักกันกลมเกลียวกัน แล้วก็ไปด้วยกันครับทุกคนครับ มุ่งขึ้นสู่ที่สูง ธรรมชาติรังสรรค์ นี่ให้มนุษย์มาดูครับ แม้แต่อยู่คนละทิศละทางแล้วก็มาอยู่รวมกันได้ ไปด้วยกันได้นะ เพื่อเป้าหมายไปอยู่บนที่สูง มนุษย์ก็เช่นเดียวกัน เพื่อเผ่าพันธุ์เพื่อความอยู่รอด ต้อง มุ่งขึ้นที่จุดสูง เพื่อเอาตัวรอด นี่ครับมันธรรมชาติโอ้ยต้นไม้ไม่ใช่ต้น ใหญ่ๆครับพี่น้องครับ สรุปมื้อนี้ ไม่ได้มาหาเห็ดนะครับนี่มาหาเบิ่งธรรมชาติ เพื่อ พ่อเห็ดจัก หมูแน่บ่น้อนี่เนาะ มันจะ ชื่นชมธรรมชาติต้นไม้งามๆนี่ เห็ดจากก็อยู่ไส พ่อเห็ดปวกจักแม่ใหญ่ๆแน่นะ ไม่เจอต้นไม้ไงธรรมชาติ ของชุมชนช่วยดูแลรักษา ถ้าชุมชนไม่ช่วยกันดูแลรักษามันก็จะหมดไปนะครับทุกคน ถ้าทุกคนต่างเอาประโยชน์ของตัวเองคนนู้นก็จะเอาคนนี้ก็จะเอา หมดแน่นอน จะไม่เหลือรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่น ลูกหลานโอ้เห็ดอีหยังพุ่นนะ โอ้ยหัวจะเห็ดตายเบียเนาะ ชีวิตเนี่ย นึกว่าสิเสียดบักเพิงแล้วบ่แม่นตัวเนี่ย เอ้ย ไหนล่ะทางไหนล่ะ จะบอกว่าหลงป่าเด้อแม่ต้นหยังคือแดงๆสินี่ อืมน้องครับ ต้นนี้ยังบุญ ต้นยุงหรือต้นประดู่แดงๆประดู่แดงวะ อืม บ้านป่าธรรมชาติก็เกิดเต็มครับนี่ เสียงนกก็ร้อง เราจะมารบกวนเวลานกเขาพักผ่อน แต่ตอนนี้เราอยู่ไหนก็ไม่รู้นี่ <laughs> กลับทางเดิม นี่ต้นหนึ่งครับแดงๆเฮือนนี่ ต้นเอียง มันคือต้นเอียง นี่ต้นนี้ก็ใหญ่เฮือนต้นนี้แปลกๆเป็นเหลี่ยมๆต้นนี้แปลกๆ อืมนี่ครับนี่ มีสิ่งอื่นมาเกาะ ติดตามลำต้นนี่ครับขึ้นไปนี่นี่โอ้ นี่นี่ นี่โอ้นี่ นู่นครับโอ้ ถึงยอดเลยครับทุกคนครับ ต้นไม้เล็กก็พึ่งพาอาศัย กิ่งที่โตลำต้นที่โตแข็งแรง ไม่ต้องเอารัดเอาเปรียบกันเหมือนมนุษย์นะครับนี่พึ่งพาอาศัยกัน โอ้นี่คือธรรมชาติรังสรรค์มาให้ ขึ้นจากราก แล้วก็เดินทางเกาะเกี่ยวกันขึ้นไป เพื่อหาแสงด้านบนครับทุกคนเนี่ย ไม่ใช่หาแสงมันมนุษย์ทั่วไปนะครับ นู่น โอ้ตัวนี้ก็ประมาณ ห้าสิบเมตรเลยเลยห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเมตรนะครับ สูงมาก ต้นอะไรก็ไม่รู้ นี่ อุ้ยนกนกนก อืมนี่โอ้ย ต้นยางนาครับนี่ นี่ โอ้ ใหญ่มากครับทุกคนครับนี่ แต่ตอนนี้ทางออกของเราอยู่ทางไหนที่นี้ พอถ่ายดูแต่ต้นไม้ธรรมชาติ เห็ดไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วถ้าไม่ฟุก จริงๆหาทางกลับดีกว่าครับ นี่จอมปลวก อืม นี่ครับ ธรรมชาติ ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้เล็กก็ดูแลต้นไม้ใหญ่ไปพึ่งพาอาศัยกัน แต่เราจะพึ่งพาอะไรตอนนี้เราจะ หาทางออก ถูกหรือเปล่า ป่านี้ก็ไม่ได้ไปเดินนานแล้วครับ ตอนเดินก็ตอนเด็กๆแต่ตอนนี้มัน ผ่านไปหลายปีแล้ว ใส่น้อเห็ดที่ใส่น้อหัวหน้าเนาะ นี่จอมปลวกนี่อีกนี่ นี่จะจอมปลวกบ่บ่มีเห็ดปลวกบ่ครับเนาะหัวหน้าเอ้ย อืม ถ้าอย่างต้นนี้ก็ล้มนาน ก็เปื่อยเป็นปุ๋ยเป็น ตามธรรมชาติย่อยสลายไป ลงสู่พื้นดิน นี่อีก อันหนึ่งอีกนี่โอ้ย ก่อเกี่ยวเลี้ยวพันขึ้นข้างบน ขึ้นที่สูงเหมือนเดิม อืม ทางไหนล่ะทีนี้ ต้นนี้มันเจอไม่ใช่มันคนละที่กันนี่ หรือคนละไหนเราหลง เราหลงหรือต้นเดิมหรือที่ไหนนี่ หรือเราหลง ต้นนี้มันเคยเห็นแล้วนี่ เนี่ย ใช่หรือเปล่าหรือคนละที่ นี่ มานี่มานี่ขึ้นมานี่ ไปนู่นไปนู่นขึ้นไปนู่น เหมือนต้นอย่างนี้มันเหมือนโคกเมื่อกี้เนี่ยนะ อืมลงหม่องลงทางหรือว่าพี่น้องเอ้ย ใส่ละ ทางไหนละบาด โอ้ หลงป่าบ่ล่ะ โอ้ หาทางออก ในชีวิตตัวเองให้ได้ก่อน ทางออกที่ใส่น้อบัดนี้แม่ง คือมืดไปเรื่อยๆทุกคนโอ้ย ไม่ต้องลุงเฮ็ดแล้วครับตอนนี้ครับ รุ่นหาทางออก อืม ใส่ละบาท มาคันจ้องมาได้เออนี่มานี่มาคันจ้อง ทางออกอยู่ซ้ายนี่เอาไปโล่งๆก่อนเส้นทางเดิน อืม อืม ใส่ละบาท ไปครับเบ็ดก็จะหมดที่นี่ หาทางออกบ่ได้เลยครับทุกคนครับ ตรงโล่งตรงนี้กันไปตรงโล่งๆนี่ก่อน โอ้ย อืม ไปเรื่อยไปเรื่อยแบบนี้ หลงวะนี่ ไงล่ะ โอ้น่าจะแม่แล้วครับลงแล้วโอ้เห็นสายไฟแล้วน่าใช่โอ้นี่กระต๊อบนี่ น่าจะโอเคแล้วครับ โอ้ไปแล้วคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคนครับ บ่ได้หยังหาเที่ยวป่า โอ้นี่ถนนอยู่นี่ถึงว่าได้ยินเสียงรถ ไปแล้วทุกคนครับ โอ้ย ออกจากป่ามาได้แล้วทุกคนครับ สวัสดีครับไปแล้วครับ